นักข่าวพลเมืองวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปสำรวจพื้นที่ชุ่มน้ำแก่งละว้าที่จังหวัดขอนแก่นนะครับที่นั่นมีการจัดกิจกรรมไหว้ศาลปู่ตาโนนตาโก้งครับเพื่ออนุรักษ์และก็ฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวชุมชน
สำรับอาหารคาวหวานและเครื่องไหว้บูชาถูกจัดเตรียมนำมาถวาย มีพระสงฆ์เข้ามาร่วมทำพิธี นี่คือพิธีไหว้ศาลโนนตาโก้งที่อยู่บนเกาะกลางแก่งละว้า เป็นกิจกรรมที่คนในพื้นที่ร่วมกันจัดขึ้น ตามความเชื่อที่ว่าให้บรรพบุรุษที่เคยอาศัยอยู่ณที่แห่งนี้คอยปกปักรักษา
เขาจะออกเดินสำรวจว่าเกาะนี่เป็นเป็นเป็นใช้ประโยชน์บ่พอเดียวมาเห็นเสาบ้านเขาได้ปักเสาบ้านขึ้นบวงสรวงบูชากราบไหว้ ทุกวันพุธของสิ้นปี เขาจะมาไหว้ แต่ปีนี้มันขาดเคลื่อนมากเขาเลยมาไหว้ปีนี้
แก่งละว้ามีพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ไร่ ครอบคลุมพื้นที่อำเภอบ้านไผ่ อำเภอบ้านแฮด และอำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น เป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่ให้ชาวบ้านหาอยู่หากินจากรุ่นสู่รุ่น
อยู่ในแกงนี่ขายได้เบิดครับ ดอกบัวแดง ดอกบัวหลวง หมากบัวฟักบัวเนี่ยหัวบัวไหลบัวจังซี่ขายได้เลี้ยงอาชีพได้ครับหอยโข่งหอยเครี่ส่งต่างประเทศก็มีครับผมผมผมเป็นคนรับจ้างหาอยู่หากินแต่ว่าผมก็ดูแลอยู่ในกลุ่มครับ แบบว่าอยากให้มันเป็นธรรมชาติ เพียลูกเพียเต้าเพียลูกเพียหลานอนาคตไป คนจะรู้หลาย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 แล้วก็จะมาท่องเที่ยวจังซี่ไหมครับ
ความอุดมสมบูรณ์ของพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ แก่งละว้าจึงมีศักยภาพที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว สามารถสร้างเศรษฐกิจได้
เราจะให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการคิดเอง อย่างที่เขามาวันนี้เขาก็จินตนาการออกแล้ว อย่างกลุ่มประมงมาทำความสะอาดก็จินตนาการออกแล้วว่า คืออย่างเราทำท่องเที่ยว มีคนมาตกปลาเขามีรายได้นะคะ อ่า วันหนึ่งพันสอง แล้วเขาก็บอกว่า เอ๊ะ ถ้าเขามาแวะที่นี่ พาคนตกปลามานอนเล่นมากินข้าวเที่ยงมาไหว้ปู่ตา แล้วเขาก็จะ เขาก็เสนอว่าเราร่วมกันทำห้องน้ำไหมอะไรแบบเนี้ย อย่างน้อยๆมันก็เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเริ่มคิดแล้วว่าว่าไม่ต้องไปรอรัฐ เราจะร่วมกันทำอะไรได้ ภาคธุรกิจก็บอกว่า เอ๊ะ เอาสิ ถ้าทำห้องน้ำเนี่ย เดี๋ยวภาคธุรกิจช่วยวัสดุอุปกรณ์ ชาวบ้านช่วยแรง สุดท้ายมันก็จะได้ด้วยกันก็คือ เอ๊ะ พวกตกปลาก็หานักท่องเที่ยวมา ชาวประมงก็ได้ มันเป็นพื้นที่ที่จะสร้างความร่วมมือเนาะ สร้างความร่วมมือภาครัฐแล้วก็ ชาวบ้าน
แก่งละว้าอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองจังหวัดขอนแก่น สามารถเดินทางได้สะดวก หากพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ ก็อาจสามารถสร้างรายได้แก่คนในชุมชนโดยรอบ กฤษฎา กุลขัว นักข่าวพลเมือง รายงาน